ก็สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกม ROV กันอีกครั้งนะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่กับตัวหมิงนะครับซึ่งก็ปกติเดี๋ยวนี้เนี่ยใช้ปรับสูตร
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
solo roaming นะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอาไปเอามาเนี่ยถนัดตัวนี้กว่าตัวเฮเลนที่ก่อนหน้านี้นะครับก็ใช้เฮเลนประจำนะครับจนเป็นตัว main นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนหมิงจะมาเป็นตัว main ของผมแทนแล้วนะครับ ด้วยความที่ว่าหมิงนะครับ heal ได้ sup ได้นะครับ solo queue ก็ยังพอได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวล่อซื้อที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะว่าคนยังคิดว่าหมิงนะครับทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ นี่นะครับตัวเทรนก็มาป่วนป่าฝั่งเราแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องมาโซนให้เขาหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ยังตอดตอดพอได้นะครับ อ่าเรียวมะตามมานะครับ ก็ต้องถอยก่อนนะครับ นี่นะครับก็มาปั๊ม damage นะครับ เติมเลือดให้กับตัวป่าของเรานะครับ ซึ่งนาคอสเนี่ยเกมนี้เนี่ยค่อนข้างจะกล้าเล่นพอสมควรนะครับ แล้วก็ตัวทีมผมนะครับ ตอนนี้มีตัวกล้าเล่นเกือบทุกตัวนะครับ ยกเว้นเอลสูนะฮะ คือที่เหลือเนี่ยกล้าเล่นกล้าเข้ากล้าลุยหมดเลยนะครับ น่าจะเชื่อใจผมพอสมควรนะฮะ นี่นะครับ ดูแรสปึ๊บ นี่นะฮะ เข้าป้อมตั้งแต่แรกเลยนะครับ อ่า นี่ก็ยังพอฮิวให้ทันนะครับ ซึ่งก็ต้องมายืนล่อซื้อให้ตัว อ่าแรสเราไม่โดน damage นะครับนะก็ยืนรอบนอกไปก่อนนะครับ นี่นะครับแพนด้าเข้ามาแล้วนะฮะ นาคอสโดนไปเต็มๆ ก็ยังพอโซนให้แรสได้นะครับ นี่ อ่า skill หมิงแต่ละ skill นะครับ นอกจาก ulti แล้วเนี่ย แทบจะไม่มีอะไรที่ทำ damage ได้ดีเท่าไหร่เลยนะครับ แต่ว่าการตีแล้ว heal ของหมิงนะครับ ก็ปั๊มเลือดให้เพื่อนเราได้พอสมควรอยู่นะครับ เพราะว่าหลังๆเนี่ยตีแล้ว heal ได้เป็นพันเลยนะครับ ก็ทำ damage เป็นพันอยู่เหมือนกันนะฮะ นี่นะครับ ดูแลส นี่นะฮะ เอามันจะตายนะครับ ก็ต้องสลับมาตอดศัตรูนะฮะ เอ่อ อันนี้ก็ได้มาแล้วหนึ่งแต้มนะครับ ซึ่ง damage ไม่เยอะนะครับ แต่ว่ามันก็พอตอดศัตรูได้นะครับ เพราะว่าศัตรูเนี่ยจะไม่ค่อยรู้ตัวนะครับว่าโดน damage อยู่นะครับ แล้วก็ด้วยความที่เลือดเหลือเท่านี้ด้วยนะฮะ ก็ยิ่งแบบว่าทำให้ศัตรูเนี่ยอยากจะ kill เราขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องเลือดเต็มก็ได้นะครับ อ่า item ในรอบนี้ item roam ผมก็จะออก item heal นะฮะ จะได้แบบว่า อ่าคอย sup ให้เพื่อนที่กล้าเล่นได้หลาย ๆ รอบนะครับ เพื่อนก็จะเลือดเต็มอยู่ตลอดนะครับ ถึงแม้ว่าตัวเทรนของอีกฝั่งนะครับ จะ stun แต่ว่าก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ อ่า ซึ่งจะกลัวตัวยูนี่มากกว่านะฮะ เพราะว่า เอ่อ skill ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็โดนเป็นหมูได้เหมือนกัน นี่นะฮะ ก็คอยเชื่อมจิตให้กับ เอ่อ เจ้าตัวเอลสุบ้าง หรือว่าแรสบ้างนะครับ คือถ้าใครจะเข้า fight นะฮะ ผมก็มักจะไปเชื่อมจิตให้กับคนนั้นนะครับ เพราะว่า เอ่อ บางทีเนี่ยเขาเข้าไปเนี่ยเขารู้ว่าเขาโดน damage นะครับ เรายิง ulti heal ตามไปเลยนะครับ อ่า อีกฝั่งเนี่ยเห็น ศัตรูกำลังจะตายนะครับ กลับมาเลือดเต็มก็ตกใจก็มีนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับหลักจิตวิทยาด้วยนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นก็พยายามออกไปลงเท้านะครับ แล้วก็ ถ้า ศัตรูนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็น ตีธรรมดานะครับ ไม่ใช่เมจอะไรอย่างเงี้ย ผมจะออกรองเท้า อีกแบบหนึ่งนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เป็นรองเท้า
super creep กำลังถูกส่งออกไป
สำหรับป้องกัน damage จากการโจมตีธรรมดานะครับ ยกเว้นแต่ตัวป่าของเราเนี่ย เอยตัวป่าฝั่งศัตรูนะครับ จะเป็น mage อะไรอย่างงี้นะครับ ก็จะถึงออกรองเท้ากันซีซีนะฮะ เพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย คือ ถ้าเรา อย่างน้อยเราอาจจะต้องออกมารับ damage แทนเพื่อนๆบ้างนะครับ เนี่ย นี่นะครับ ได้ item roam แล้วนะครับ ก็ heal ให้เพื่อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะเหลือ damage ไว้จ่าย ulti ให้ศัตรูด้วยนะครับ อ่า เราก็อาจจะมีโอกาสได้ kill ด้วยเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ คือระยะห่าง อ่า อีกเรื่องนึงนะครับ เป็นเรื่องของระยะห่างระหว่างเรากับเพื่อนเรานะครับ ไม่จำเป็นต้องยืนติดกันมากนะครับ ยืนห่างกันนิดนึงก็ได้ อ่า นี่นะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ เห็นว่าเอลซูเนี่ยเลือดหายไปนิดนึงนะครับ ก็คอยตีเอาเลือดให้เอลซูนิดนึงนะครับ แล้วก็เนี่ย แรส เลือดหายไปนะครับ ก็ฮิวให้แรสบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ยังรักษาระดับเลือดให้ศัตรู เอ้ย ให้เพื่อนเราอยู่นะครับ อ่า อันนี้คือเรียบร้อยนะฮะ เอลซู ไม่รอดครับ เพราะว่า <laughs> ลึกเกินนะฮะ โอเค อันนี้ก็ไปท้าทายอำนาจนะครับ อันนี้เนี่ยก็โซนนี้ก็จะเน้นเคลียร์ creep ก่อนนะครับ เพราะว่า คนทางเราน้อยกว่านะครับ ก็ จังหวะนี้แรสเล่นทีเผลอครับ โอ้โห ก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับ ซับแบบตั้งตัวไม่ทันนะฮะ โอ้ นาคอสก็เข้านะครับ ดีที่ฮิวให้ทันนะครับ คือตอนนี้มีสามฮิวแล้วนะครับ ฮิวจาก ulti หมิงนะครับ แล้วก็ ฮิวจาก เอ่อ item นะครับ แล้วก็ฮิวจาก skill เสริมนะครับ คือฮิวสามชั้นแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่า ยากมากที่จะเพื่อนเราจะตายนะครับ เผลอๆเนี่ยเข้า fight ไปโดนตีเกือบตายมานะครับ เจอฮิวหมิงเข้าไปเนี่ยกลับมาเลือดเต็มนะครับศัตรูก็งงเพราะจ่าย skill ไปหมดแล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้ ในส่วนนี้นะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ อยู่สามตัวก็ เอ่อ ต้องคอยดูแลนะครับ ดูแลเพื่อนเราก่อน เพราะว่าถ้าอยู่ตัวเดียวเนี่ย อ่า อีกฝั่งจะกล้าเข้านะครับ นี่นะครับ อันติเทรนนะครับ ก็คือแค่นี้เอง นี่นะฮะ แต่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ต้องรู้จักรีบออกนะครับ นี่เอลสุกำลังจะซูมนะครับ เผื่อโดนนะครับ ก็เพิ่ม damage ให้เขานิดนึงนะครับ อ่า ประมาณนี้ ก็ยิงธรรมดาก็ได้นะครับ เชื่อมเอลสุ เอลสุก็ยิงเร็วนะครับ อ่า ยิงเร็วขึ้น ยิงแรงขึ้นนะครับ ก็ยิงป้อมธรรมดาดูดิครับ แป๊บเดียวแตกฮะ นี่ครับ แรสเข้าหลังเรียบร้อย คือแรสตัวนี้เนี่ยกล้าเล่นมากๆ อ่าครับ ก็ถือโอกาสนะครับ ให้รางวัลแรสนิดนึงนะครับ เป็นการฮิวนะฮะ อ่า แล้วก็โซน roam อีกฝั่งนะครับ ไม่รู้ roam อีกฝั่งเขาจะยังไงกันแน่นะฮะ ก็ขออนุญาตตามไปนะครับ แล้วก็เหมือนป้อมกลางเราจะแตกแล้วนะครับ ไม่รู้จะไปกันทันหรือเปล่านะฮะ โอ้โห จังหวะนี้บอกเลยว่าไม่ควรนะฮะ <laughs> นอกจากจะกันป้อมไม่ได้แล้วก็ตายฟรีด้วยนะครับ อ่า อันนี้รีบเกินไปนะครับ ก็ไม่ได้พูดถึงยานนะครับ offlane ฝั่งเราเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมนี้ยานก็กล้าเล่นเหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะ เข้าป้อมเลยนะครับ ก็กล้าเล่นทุกตัวนะครับ อ่า ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับสำหรับเกมนี้ ก็ไหนๆป้อมก็แตกแล้วนะครับ อาจจะต้องไปดันบนบ้างนะครับ แล้วก็จับกับแรสเหมือนเดิมนะครับ อ่า นี่นะครับ ลอง test ดูนะครับว่าออกของแล้วเนี่ย damage จะโอเคหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูนะครับ ลดไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ สำหรับเลือดของเรียวมะนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ อาจจะต้องรอ item อีกสักชิ้นสองชิ้นนะครับ ซึ่ง item ชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะออกเป็นเกราะนะครับ ที่เพิ่มเกราะตามพลังเวทนะครับ สูงสุด สองร้อยสามสิบ นะฮะ อ่า แพนด้าเข้าหลังครับ เรียบร้อย ไม่มีใครเจ็บ อ้าว มีแรดเจ็บนิดนึงนะครับ ก็ฮิวหน่อยก็ดีครับผม นี่นะครับ ได้ไอเทมเกราะมาแล้ว อุ๊ย โจ๊กเกอร์ไม่ทัน นะฮะ แหม ไม่งั้นเมื่อกี้ได้อีกหนึ่งสกอร์นะฮะ ไม่ทัน นี่นะครับ ยู อุ้ย ยูนะใจเย็นๆนะฮะ เพราะว่าเอลสุก็เจ็บหนักนะครับ เมื่อกี้ซูมโดนนะครับ จากที่ฮิวจะขึ้นจนเลือดเต็มนะครับ ขึ้นเหลือเท่านั้นนะฮะ เพราะว่ามันจะฮิวแรงก็ต่อเมื่อไม่ได้เข้าไฟนะครับ อ่า ทางนี้ป้อมโล่งนะครับ ก็เลยขอมาสอยป้อมก่อนนะครับ เพราะว่าป้อมฝั่งนี้ยังไม่แตกตั้งแต่ป้อมแรกนะครับ อ่า โรมฝั่งนั้นเหมือนจะมาอีกแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่า ใจเขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้นะครับ กล้าเข้ามาหาแรดนะฮะ นี่นะครับ อันนี้คือเชื่อมกับแรดนะครับ แต่ว่า เทรนเนี่ยคือ โดนแรดหมัดเข้ามาโดนอ่าไอตัวเส้นที่เราเชื่อมจิตกันนะครับ ทำให้ผมเนี่ยได้สกอร์ไปนะฮะ จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะได้สกอร์นี้นะฮะ ยกความดีความชอบให้แรสไป นี่นะครับ เอลสูก็เชื่อมแล้วก็ยิงเร็วยิงแรงนะครับ อ่า นาคอสเลือดจะหมดนะครับ ก็ต้องมาเชื่อมนาคอสบ้าง แต่ว่าดิ้นไปดิ้นมานะฮะ นี่นะครับ ก็ฮิวไปเรื่อยนะครับ อ่า และ ซุ่มอยู่นะครับ ก็ โอ้โห เกือบแตก นี่นะครับ ก็กลับมาฮิวตั้งตัวนะครับ ตั้งหลักนิดนึง เชื่อมนาคอสบ้าง เชื่อมคนนั้นคนนี้บ้างนะครับ เนี่ยตีครั้งหนึ่งนะครับ นาคอสเนี่ยได้เลือดกลับมาประมาณ เจ็ดแปดร้อย เลยนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะ บอกไว้ก่อน คือแค่ตีศัตรูครั้งเดียวนะครับ คือสามารถรีเลือดให้เพื่อนเราได้ค่อนข้างเยอะเลย ก็เลยแบบต้องเทียวตีเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนเลือดหายนะฮะ ประมาณนี้ ซึ่งของชิ้นต่อไปนะครับ ผมก็จะออกเป็นตัวหนังสือนะฮะ ก็หนังสือเนี่ยนอกจากจะได้พลังเวท สี่ร้อย แล้วนะครับ ยังได้เลือดตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย ด้วย ก็ ค่อนข้างจะ ถือว่าคุ้มค่าสำหรับหมิงพอสมควรนะครับ เจ้าตัวหนังสือเนี่ย เพราะว่าถ้าได้พลังเวทอีก สี่ร้อย ใช่ไหมครับ ก็จะหาร เป็นได้เกราะอีก สองร้อย นะครับ เพราะว่าไอเทมชิ้นที่สามของผมเนี่ย ก็คือคิดค่าเกราะตามค่าของพลังเวทนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เวท สี่ร้อย ก็ได้เกราะ สองร้อย นะครับ แล้วก็ด้วยความที่ไอเทมเกราะเนี่ย มันบวกพลังเวทอยู่ที่ร้อยกว่าๆด้วยนะครับ ก็จะได้พลัง เกราะมาอีก อ่า ก็จะได้ค่าเกราะมาอีกประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะครับ ก็จะเป็น ครบพอดีนะครับ ตันพอดี อ่า ก็จะได้ค่าเกราะครบพอดี นี่นะครับ เข้าไปล่อซื้อนะครับ โอ้โห นี่นะฮะ อันนี้ขนาดโดนรุมระหว่างแพนด้ากับเทรนนะครับ อ่า เลือดหายไปประมาณครึ่งเดียวเท่านั้น นี่นะครับ แพนด้าสวนคืน เรียบร้อย นาคอสครับ เลือดหาย เอาไป เลือดเต็ม นะฮะ เนี่ยนะครับ ก็คือนาคอสจริงๆ เมื่อกี้เลือดเหลือครึ่งเดียวนะครับ ถ้าใครสังเกตทันนะครับ แต่ว่าอันติเข้าไปนะครับ ก็ทำให้นาคอสเนี่ยกล้าเล่นมากขึ้น นี่นะครับ ก็คือเราก็ต้องดูนะครับว่าใครกำลังจะเข้าแล้วบ้าง แล้วก็โอกาสมันเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับ คือหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ ulti kill ศัตรูเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเพื่อนกล้าเล่นเกิน ก็คือ <laughs> เก็บ ulti ไว้ฮิวเพื่อนอย่างเดียวนะฮะ ไม่ก็เนี่ยคอยตีเอา damage ให้เพื่อนนะครับ เนี่ย คือ ulti เอาไปเอามานะครับ รีไม่ทันนะครับ อ่า ตอนนี้เหลือแค่ยานนะครับ แรสก็เหมือนจะถอยทับไปนิดนึงนะครับ ลองบวกจับคู่กับยานดูบ้างนะครับ นี่ โดน The Joker นะครับ ตอนนี้ชื่ออะไร สจวตเหรอ นั่นแหละฮะ โดน ulti ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ อ่า ก็ได้หนังสือมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ สามารถแท้งได้บ้างแล้วนะครับ ด้วยความที่เลือดตอนนี้ก็เยอะนะครับ ด้วย item roam เนี่ย เลือดบวกประมาณ พันสองร้อย นะครับ แล้วก็ มีตัว เกราะเวทนะครับ อ่า ตัวที่เป็นเกราะจากพลังเวทนะครับ เลือดบวกประมาณ หกร้อย แล้วก็หนังสือเลือดบวกอีก พันสี่ร้อย นะฮะ แล้วก็ด้วยความที่ เป็นรองเท้ากัน damage ธรรมดาด้วยนะครับ damage ก็จะเข้ามาไม่เท่าไหร่ นี่นะครับ และจะเอาให้ได้นะครับ และจะเอายูให้ได้ นี่นะครับ นาคอสไปหลอยล่างนะฮะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่า ทำไมยานถึง เอ่อ ไม่ขยับนะครับ หาเหตุผลไม่เจอครับ <laughs> นิ่งอยู่ตั้งนานแต่ไม่มีใครกล้าแล้วนะครับ อีกฝั่งเนี่ยเหมือนจะหงอกันหมดแล้ว นี่นะครับก็ เหมือน snowball เรื่อยๆนะครับ อันเนี้ยคอนสิบแปดดาวนะครับ ก็เลยแบบว่าศัตรูอาจจะยังไม่ ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแรงมันไม่ได้สูงแบบขนาด supreme อะไรอย่างนี้นะฮะ ดูตอนนี้คือทุกคนกล้าเล่นหมดแล้วนะครับ กล้าเล่นแล้วก็ตายหมดแล้ว นะฮะ ก็ ต้องคอยดูครับว่าอะไรยังไงนะครับ ก็ไม่มีถอยไป ตี dark อะไรอย่างนี้เลยนะครับ น่านาคอสไปเก็บ dark แล้วนะฮะ นี่นะครับ จากเกือบตายนะครับ มาเป็นเลือดเต็ม เอาละครับ ถึงจังหวะ <laughs> โดนลุมแล้วครับ อันนี้คือจังหวะน่าจะแพ้ที่สุดแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ คือไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็คือเชื่อมกับเขานะครับ แล้วก็ลดเกาะให้ป้อมกับเอลสุช่วยตีนะครับ แต่ว่าก็ต้องขอโทษเอลสุด้วยนะครับ ที่ มันถึงจังหวะที่ต้องตัวใครตัวมันแล้วนะฮะ กลับมาเชื่อมกับยานเอาคืนนะครับ นี่นะครับ ยานแบบต้องบอกว่าการเล่นมาก แล้วก็ด้วยความที่เรา ใช้ skill เสริมนะครับ เป็นตีไปแล้วฮิว เอ้ย ตีไปแล้วศัตรูเดินช้านะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่รอดนะฮะ ทั้ง ซี ซี ทั้งอะไรต่อมีอะไรนะครับ นี่และ solo queue โคตรโหด และเกมนี้ต้องต้องบอกว่าโหดมาก โอเค อ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าได้ยืนนิ่ง อ๋อ พิมพ์ให้เขา ยั่วๆเขานิดนึงนะฮะ ลืมไป นี่นะครับ คือนาคอสแบบ จังหวะนี้คือโยนแล้วนะฮะ เข้าอย่างเดียว โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าศัตรูไม่มี skill ซี ซี นะครับ ก็ต้องบอกว่าหมิงเนี่ยเล่นค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับ ยิ่งออก item heal มาเนี่ย คือ easy มากๆ แทบจะ snowball อีกฝั่งได้เลยครับ สำหรับสกอร์เกมนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นี่นะครับสกอร์ที่ผ่านมานะครับ มีแพ้บ้างนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ถือว่าชนะพอสมควร ส่วน item นะครับอ่าอย่างแรก item roam นะครับ ส่วนใหญ่ผมไม่ออกล้างนะครับ ก็ออกอ่า heal นะครับ หรือไม่ก็ส่องก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ item แรก item สองนะครับ ก็ดูว่าอีกฝั่งเนี่ยมีโจมตีเวทหรือว่าโจมตีธรรมดามากกว่ากันนะครับ ก็ออกรองเท้ากันอันนั้นนะครับ แล้วก็ อันที่สามนะครับ อันนี้เหมือนจะขาดไม่ได้สำหรับหมิงนะครับ เป็นบวกเกราะนะครับ ตามพลังเวทนะครับ อ่าอันนี้ค่อนข้างดีนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับก็เป็นตัวหนังสือนะครับ บวกทั้งเลือด บวกทั้งพลังเวทถึง สี่ร้อย เลยนะครับ ชิ้นต่อไปเนี่ยก็เพิ่มความแรงของ skill นะครับ บวกเวทเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อันนี้ ก็คือตามเลือดของศัตรูนะครับอ่าทำ damage ตามเลือดของศัตรูด้วย หลักๆนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็มักจะใช้ item เซตนี้นะครับ ส่วนพวก rune นะครับ หรือว่าพวก skill แฝง skill เสริมนะครับอ่า skill เสริมเนี่ย skill เสริมหลักนะครับ ผมก็จะใช้อีตัวผีเสื้อนะครับ ยิ่งแล้วทำให้ศัตรูเดินช้านะครับ แล้วก็ลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ในตอนสุดท้าย ซึ่งเราไม่ค่อยมี skill โจมตีนะครับ อันนี้ก็อาจจะทำให้เราได้สกอร์มานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเดินช้าด้วย ก็จะทำให้เพื่อนเราเนี่ยไปไวขึ้นนะครับอ่าพลังแฝงที่เหลือ ก็จะเป็นตัวเพิ่ม damage นะครับ ทั้งสองอันเลยนะครับ อ่าจะเป็นการเพิ่ม damage เวทอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้ skill เราแรงขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเราก็จะมีโดนบ้างนะครับ ซึ่งการที่หมิงโดน damage นะครับ ต่อให้โดนแรงกว่าปกติเนี่ย เราก็สลับกับเพื่อนได้นะครับ ให้เพื่อนโดนบ้างแล้วเราฮิวให้ เราเข้าไปโดนไปชนก่อนบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับใครที่ถนัดเล่นหมิงนะครับ ก็สามารถเข้ามาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ ก็จะได้ปรับปรับกันไปนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ